สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำตัวหนีบผมไฟฟ้าแบบนี้นะครับ อาการคือเสียบไฟเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็คือติดติดดับดับๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร อาการอย่างนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เราลองมาซ่อมดูก่อนว่ามันจะใช้การได้หรือเปล่า เดี๋ยวลุงตุ้ยจะมาสอนวิธีเปิด และแกะให้ดูนะครับว่ามันซ่อมได้ไหม เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เรามาเช็คสถานะไฟดูก่อนนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไปแบบนี้แล้ว เราเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เมื่อเรากดดูไม่ติดเลยติด แล้วบางทีมันก็ดับอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็ติดติดดับดับแบบนี้นะ เพื่อนๆ เมื่อมันติดอย่างนี้ กดยังไงมันก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ปิดสวิตช์ก่อน แล้วเราก็เอาปลั๊กไฟออก ต้องเอาปลั๊กไฟออกทุกครั้งนะครับ เรื่องการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อนอย่าประมาทนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็มาเปิดดูด้ามตรงนี้นะ มันจะครอบเอาไว้ 2 อันนี้ ให้เราเปิดที่จุกข้างๆ2แกนตรงข้างซ้ายกับข้างขวาตรงนี้นะครับ ตรงอื่นมันจะอย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะครับ เพราะมันไม่มีน็อตไข แล้วก็แงะตัวนี้ขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับ เอาระวังมือด้วยนะ เอาของแข็งๆนะ บางๆแข็งๆเนี่ย แล้วก็แงะมันขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ แงะมันขึ้นมา นี่แบบนี้เลย ค่อยๆใจเย็นๆ ไอ้ตัวนี้ไม่เคยเปิดเลยนะครับเนี่ย ดูลักษณะแล้วเหมือนก็ไม่เคยแกะเลย มันจะยากนิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องแงะเขาขึ้นมานะครับ นี่มันก็จะหลุดมาแบบนี้ มันจะมีน็อตตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ เราต้องไขน็อตตัวนี้ออก ก็ทำการไขออกเลย นี่นะครับ แบบนี้ นี่ เรางัดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราเอาไขควงเนี่ยดันบูทตัวนี้ออกไปข้างหลังนะครับ นี่ ดันมันลงไปข้างหลังนะครับ นี่มันจะมีตัวเหลี่ยมอย่างนี้อยู่ เราก็หาวิธีดันมันออกไป นี่นะครับ นี่ เมื่อมันออกมาแบบนี้แล้ว นี่นะครับ นี่เอาคีมดึงตัวนี้ออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแกนเดือยนะครับ แล้วเราก็แยกมันออกแบบนี้ เพื่อนก่อนที่เราจะออกเราก็ต้องค่อยๆดูก่อนนะครับว่าตำแหน่งของสปริงเนี่ยมันอยู่แบบไหน เราก็ดูไว้เพื่อที่เวลาเราประกอบเข้าไปเราจะได้ไม่งงนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราเปิดอย่างนี้ได้แล้ว เพื่อนเราก็จะดูตรงนี้เนี่ยเพื่อนเห็นไหมมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะ นี่เอาก็ไขควงใส่เข้าไป ครับ มันก็จะสามารถยกออกมาได้ นี้นะ สายไฟตัวนี้มันขาดออกจากขั้วเลยนะครับเนี่ยอันนี้นี่นะเพื่อนสายไฟตัวนี้ขาดออกจากขั้วเลย ทั้งสองอันเลยนะเนี่ยสองเส้นเลย นี่ครับ ขาดออกจากขั้วตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการบัดกรีเราเจอสาเหตุละนี่เพื่อน ขาดออกอย่างนี้เลย เนี่ยแล้วก็มันก็อันตรายด้วยนะ บางทีคนใช้เขาไม่รู้ไงคนใช้งานเขาไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นไง นี่นะครับเดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำให้ดูนี่ สองเส้นนี้เลยเห็นไหมครับ ปึ๊บ กับอันนี้ ปึ๊บนี่สองเส้นนี้ขาดเลยเห็นไหมครับเนี่ย รอยที่มันขาดอยู่สองเส้นหลุดออกมาจากขั้วตัวนี้นะโอเคเรารู้สาเหตุแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการบัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็เช็คตัวอื่นก่อนด้วยว่ามันขาดหรือเปล่า ตัวนี้ พอได้ขาดตัวนี้ตัวเดียวนะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วที่สำคัญ เพื่อนเราก็มาดูตัวนี้ด้วยนี่ ตัวเนี้ยมันจะมีคราบสกปรกอยู่รอบๆนี้เลยนะ นี่นะ เนี่ยคราบตรงนี้มันก็สำคัญนะครับตัวนี้เป็นตัวสัมผัสเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยกระดาษยังดำเลยเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ยคราบสกปรกตรงนี้ก็มีผลนะครับพวกนี้มันมีผลหมดเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรารู้ตรงนี้แล้วนะสาเหตุตรงนี้เรารู้แล้วนะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูที่สายกันก่อนสายไฟ อันนี้ก็สำคัญนะเนี่ย เวลา คนที่ใช้สายพวกนี้บางทีเผลอวางแล้วความร้อนตัวหนีบมันจะไปโดน มันสายมันก็จะละลายตรงนี้ก็สำคัญนะเพื่อนๆเราก็ต้องเช็คด้วยว่าสายมันขาดมันรั่วหรือเปล่ามันก็จะอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเราทำเห็นไหมตรงนี้เราเจอรอยที่มันแหว่งนี่คือมันโดนความร้อนแต่ที่สำคัญคือมันยังไม่เห็นทองแดงนะครับมันเลยยังไม่อันตรายเท่าไหร่แต่เราก็ควรที่จะเอาเทปพันสายพันเอาไว้นะครับ นี่เยอะแยะเลยเนี่ยเพื่อนเนี่ย 3-4 แผลเลยนะครับเนี่ยพวกนี้เราต้องป้องกันไว้นะครับ อย่ามองข้ามนะครับเราก็ เอาเทปพันสายพันเอาไว้นะครับ มันยังไม่เห็นทองแดงก็จริงแต่เราไม่ประมาทนะครับเพื่อนๆเราก็ พันเอาไว้ ให้มันปลอดภัยนะครับเนี่ยเราพันเอาไว้ไม่เสียหายนะยิ่งเป็นของเราใช้งานบ่อยๆเนี่ยเรายิ่งต้องดูแลนะครับเรื่องไฟฟ้าพวกนี้ มันอันตรายมันเผลอไม่ได้นะ เก็บให้เรียบร้อยเลย นะครับชีวิตเรามีค่านะเพื่อนเราก็ต้องดูแลด้วย ลุงตุ้ยก็ไม่ค่อยประมาทนะลุงตุ้ยไม่ค่อยประมาทก็คือระวังอยู่เสมอ เพราะไฟพวกนี้มันแรงนะเพื่อนถึงชีวิตได้เลยน้องๆหนูๆก็ต้องระวังด้วยนะครับถ้าทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจก็ ให้ช่างเขาทำนะครับให้ผู้ปกครอง ดูแลนะครับนี่อย่าทำเองโดยพลการนี่เห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลยนะเพื่อน ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีสายใหม่เปลี่ยนเพื่อนก็เปลี่ยนเลยก็ได้นะแต่อันนี้ มันเป็นสายเดิมของเขาอยู่ลุงตุ้ยก็ซ่อมไปตามสภาพก่อนนะครับ ตรงนี้เดิมๆของเขาเราไม่รู้เดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะ ลุงตุ้ยแกะดูก่อน ปึ๊บ นี่เห็นไหม แต่ดูแล้วมันยังไม่ถึงไส้ในนะครับ ก็ยังถือว่า ยังปลอดภัยอยู่ได้นะครับ มันยังไม่ถึงทองแดงโอเคแล้วก็พันเก็บไป นี่นะครับนี่ก็เป็นอัน เสร็จสิ้น จนสุดแล้วตรงนี้ก็สำคัญ นี่ตรงนี้ก็สำคัญหน้าสัมผัสตรงนี้ก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ถ้ามันชนกันมันจะมีไฟโชว์อยู่ตรงนี้นะครับลองดู อันนี้โอเคนะเครื่องทำงานปกตินี่นะครับ เราก็แตะเข้าไป นี่ ตรงนี้หน้าสัมผัสตรงนี้นะ มันไม่ค่อยสะอาดเนี่ยเราแตะเข้าไปบางที ไม่ได้เลยเห็นไหมแตะธรรมดาไม่ได้ต้องถูแรงๆเห็นไหมครับเนี่ยหน้าสัมผัสมันมีผลนะอันนี้ติดแล้ว นะครับต่อไปข้างใน อีกเส้นหนึ่งเราก็แตะ เนี่ย ต้องขูดออกเลยเห็นไหมเพื่อนลุงตุ้ยแตะเฉยๆมันไม่มีผลเห็นไหมครับเนี่ยแตะเฉยๆต้องขูดต้องถูๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมันถึงจะโชว์นะครับเนี่ยเพื่อนเล็กๆน้อยๆนะสายอันนี้ใช้ได้เพราะฉะนั้น หน้าสัมผัสเนี่ยสำคัญละ นี่เราก็กระดาษทรายขัดเลย เพราะฉะนั้นถ้าขาตัวนี้สกปรกมันก็จะทำให้ กระแสไฟวิ่งมาไม่ดีแล้วเราก็นึกว่าเครื่องเสียแล้วเราก็ทิ้งไปแล้วเราก็ไปซื้อใหม่อันนี้เป็นอะไรที่แบบพลาดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนลองเอาไปทำวิธีของลุงตุ้ยดูนะ อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไฟฟ้าเป็นขาแบบนี้ลองเช็คดูที่ขาตัวนี้เพื่อนก็ลองเอากระดาษทรายขัดอย่างนี้นะ นี่เอากระดาษทรายขัดให้ขาวๆเลยถ้าเป็นไปได้นะแล้วก็ทำความสะอาด นี่นะครับนี่ ทำความสะอาดซะนี่ก็ขาวขึ้นมานิดนึง จริงๆแล้วเวลาเพื่อนทำเพื่อนก็ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำไปลองดูอีกครั้งหนึ่งนี่ที่แรกเราแตะไม่ค่อยติดใช่ไหม นี้เลยนะแตะเลย แตะตัวนี้เลยก่อนปุ๊บ อันนี้แตะปุ๊บเราก็ดูเห็นไหมครับติดเลยทีเดียวเมื่อกี้เนี่ยที่ลุงตุ้ยทำให้ดูมันต้องถูๆเลยใช่ไหมครับ แค่นี้ครั้งเดียวเลยเนี่ยเห็นไหมแตะปุ๊บติดปั๊บเลยเนี่ยลุงตุ้ยบอกแล้วว่าหน้าสัมผัสตรงนี้ก็มีความสำคัญด้วยทำให้มันขาวๆสะอาดแบบนี้นะครับโอเคเพื่อนๆคงจะเข้าใจแล้วนะไอ้ตรงนี้ใช้ได้แล้วนะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยใช้ได้แล้วเพราะเราวัดแล้วนะ ไม่ขาดไม่รั่วแล้วนะอันนี้สำคัญเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาดูหน้าตรงนี้กันที่เราบอกเมื่อกี้นี้เรามาถอดตรงนี้ดูเลย นี้ออก นี่นะครับ เนี่ย เพื่อนต้องค่อยๆทำนะแล้วเราก็ค่อยดูความเป็นไปได้ตรงนี้ โอเคสายยังดีอยู่ นะครับสภาพยังใช้ได้ นี่นะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนทำเป็นเข้าใจระบบไฟแล้วมันจะง่ายมากเลยนะ แต่เพื่อนต้องไม่ประมาทอย่างเดียวที่สำคัญถ้าไฟบ้านนะ ไฟที่ใช้พลังงานกระแสไฟฟ้าเนี่ยเพื่อนต้องระวังเป็นอย่างมากๆเลย จะทำอะไรก็ต้องถอดปลั๊กออกนะครับ อย่าประมาทเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ อย่างนี้นะครับ นี่เราก็ถอดดูก่อนไหนๆก็ถอดแล้วเนาะ เราก็ดูความไอ้นี่ไปเลยนี่วงจรของเขายังได้อยู่ไหมมีอะไรพอจะ มันก็สกปรกนิดนึงแต่ว่าดูว่าวงจรก็ยังสะอาดอยู่นะแต่เราทำความสะอาดอีกนิดนึงก็ได้ ดูสายไฟให้ดีนะครับไม่ขาด แล้วก็ไม่หลุดออกจากกันอย่างนี้นะครับโอเค อันนี้เราดูแล้วว่า มันดูยังแข็งแรงอยู่นะครับแล้วเราก็ วางเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ คือใส่ให้เหมือนเดิมไปก่อนนะครับ อันนี้เราจะมาซ่อมตัวนี้กัน นี่เพื่อน นี่ที่เราเห็นมันหลุดออกมาใช่ไหมครับนี่ตัวนี้นะ เราจะมาเชื่อมให้มันเข้าหากัน เราถอดข้างนี้อีกอันหนึ่งก็ได้ เพื่อว่าสายไฟมันจะอิสระที่เราจะทำงาน ปึ๊บนี่เราจะดูสายไฟตรงนี้มีปัญหาไหม เหมือนก็จะขาดนะแต่ว่ามันไม่ขาดโอเค นี่ครับ เราจะมาแก้ไขตรงนี้ก่อน นี่นะครับเราก็ทำการ บัดกรีเลยเดี๋ยวเรามาบัดกรีตัวนี้กันอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวลุงตุ้ยขอลองงานตรงนี้ก่อนนะครับนี่นิดหนึ่งแล้วเราก็บัดกรีตัวนี้กันเพื่อนอย่าลืมปิดจมูกด้วยนะครับ นี่ใส่เข้าไปนี่ เติมตะกั่วเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ เอาสองอันนี้รวมกัน นี่นะครับ ปึ๊บ เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อน เราก็ต้องให้ตัวนี้ มีน้ำยาติดด้วย นี่นะครับนี่เอาน้ำยาติดอะไรมันจะได้แน่น นี่เดี๋ยวเราจะใส่ท่อหดเข้าไป กันเอาไว้ด้วย นะครับ นี่นะครับเผื่อมันหลุดมันจะได้ป้องกันได้นิดนึงนะครับ นี่ ปึ๊บ อย่างนี้เลย นะครับ ปึ๊บนี่ เราก็ไม่ต้องให้มันยาวมาก แล้วแต่นิดหนึ่งก็ได้นะครับ ให้มันแค่พอประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการเชื่อม เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเพื่อเราดู ให้เรียบร้อยว่าหัวมัน จะหลุดไหมมันแข็งแรงไหม แล้วเราก็ใส่ท่อหดเข้าไปล็อกเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ป้องกันได้เวลามันหลุดมันก็จะไม่ไปชนกับ อีกขั้วหนึ่งนะครับ เราก็เอาท่อหด ไปแบบนี้นะครับนี่อันนี้ถ้ามันเดิมมันอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปเอาออก ต่อไปเพื่อนอันดับนี้ก็สำคัญที่ลุงตุ้ยบอกว่าสำคัญเพราะอะไร เพราะนี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่เพื่อน ข้างในเนี่ย เพื่อนเห็นไหมว่ามันจะมีตัวอยู่รอบๆนี่ตัวจับเลยตัวนี้นะ เนี่ย ตรงกลางเนี่ย มันจะลงไปอยู่ข้างในข้างในเนี่ย มันจะบานออกเห็นไหมเพื่อนไอ้ตัวนี้ที่อยู่ด้านในนี่นะเราก็บีบให้มันเข้าหากันกดให้มันเข้าหากันนะครับ ว่าเวลามันมาจับ เดือยตัวนี้มันจะได้กระชับอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดด้วย เนี่ยเพื่อนเห็นไหมมันก็สกปรกแบบนี้คราบน้ำมันที่มันหมุนหมุน บ่อยๆเข้าเนี่ย สารที่มันเคลือบเหล็กอยู่เนี่ยมันก็จะออกมาสกปรกมันก็จะมาจับที่ตัวนี้นะตัวสัมผัสหน้าสัมผัสเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็บีบให้เข้าไปหากัน มาเรากดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้มันหมุนได้เห็นไหมครับก็แน่นขึ้นนะเนี่ยดึงก็นิดนึง หนึบไม่เหมือนที่แรกเลยนี่หนึบอยู่เหมือนกันโอเค อันนี้เรามาประกอบกันนะครับอันนี้อยู่ข้างนี้ให้มันอยู่ในร่องเพราะว่าตูดตัวนี้มันจะต้องลงไปที่โล่งๆเราก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ กดให้แน่นแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนี่นะครับ นะครับ อีกตัวก็เหมือนกันอีกตัววางนี้ให้ลงตรงนี้ เนี่ยมันไม่มีสปริงนะครับมันเป็นแค่ตัว กดบังคับเฉยๆนะครับไม่มีสปริง นี่ นะครับมันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่อันนี้ก็จะอยู่อย่างนี้ ปึ๊บ นี่นะครับต่อไปนะเพื่อน เราก็จะวางตัวนี้กันมันจะมีบากหยักตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้กลมต้องเอาไว้เอาบากลงนะครับ นี่เอาบากฟั่มลงไปมันจะแนบนะครับ นี่ฟั่มลงไปแบบนี้ แล้วก็ สายไฟเนี่ยเพื่อนต้องระวังนะครับ นี่เอาสายไฟหลบให้ดี อย่าให้มันไปขวางนะครับเราเอาสายไฟขึ้นมา บนนี้ก่อนก็ได้นี่เอามาไว้บนนี้ เอามาไว้บนสปริงตัวนี้ แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่นะครับนี่ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปอย่างนี้นะ ใส่เข้าไป ปุ๊บแล้วเราก็ครอบตัวนี้เข้าไป อย่างนี้นะครับ นี่ เราครอบตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมก่อน ปุ๊บ นี่ เราครอบตัวนี้เข้าไป แล้วเราก็ล็อกตัวนี้ให้แน่นเหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่แน่นปุ๊บ เราทำความสะอาดตรงนี้นิดนึง นะครับตรงนี้ด้วย ก่อนที่เราจะใส่ ตัวนี้เข้าไปนี่นะครับแล้วเราก็ครอบตัวนี้เข้าไปปิด นี่นะครับ ตอนนี้มันก็จะหมุนอย่างนี้ได้นะครับนี่แล้วเราค่อยมาล็อกตัวนี้ โอเคนะนี่แล้วก็มาค่อยมาล็อกตัวนี้ ปึ๊บนี่นะครับแล้วเราก็กดตัวนี้ลงไป ปึ๊บ กดตัวนี้ลงไปให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ตรงนะครับเพื่อที่เราจะใส่เดือยตัวนี้เข้าไป อย่างนี้นะครับเดือยตัวนี้หัวตรงนี้มันจะเป็นหยักๆอย่างนี้นะครับให้อยู่ด้านที่ร่องรับที่เป็นร่องแบบนี้นะถ้าไปใส่ข้างนี้มันจะใส่ไม่ได้เพราะมันเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับให้เราใส่ข้างนี้ นี่เราก็จัด ตรงนี้ให้ตรงก่อนนี่นะครับเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่นะครับ ใส่ให้ตรงแล้วเราก็กดเข้าไปเลย แต่มันต้องแนบลงไปนะครับอย่างนี้ยังถือว่าไม่สุดนะครับเราต้องค่อยใจเย็นๆค่อยๆขยับแบบนี้นะครับ นี่ขยับไปขยับมาให้มันตรง แล้วเราก็กดเข้าไปนี่มันก็จะลงเข้าไปแบบนี้ นี่แน่นเลยเรียบแบบนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะล็อกใส่น็อตได้ เราก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนี่นะครับ นี่ ไอ้ตัวนี้ก็สำคัญนะน็อตตัวนี้ก็สำคัญนะถ้าเราขันแน่นไป ตัวหนีบมันก็จะฝืดอย่างนี้นะครับ นี่ตัว มันจะไม่เด้งแรงนะครับนี่สมมุติเอาแน่นๆเลยเดี๋ยวลุงตุ้ยไขให้ดูแน่นๆเลยนะ เห็นไหมครับมันจะไม่ค่อยขึ้นเห็นไหมครับอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องแน่นนะครับคลายนิดนึงให้มัน ฟรีสไตล์แบบนี้นะครับนี่มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ตรงนี้ก็หมุนได้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ปิดฝาครอบเข้าไปเหมือนเดิมนี้นะครับนี่กดเข้าไป ปึ๊บข้างนี้ก็เหมือนกัน กดเข้าไป นี่เลยนี่มันก็จะอยู่สภาพเดิมปกติเดี๋ยวเรามา test ไฟกันดูนะครับเมื่อเรา ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วเรามา test ไฟกันดูนะครับว่าไฟมันจะทำงานได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าอย่างนี้นะครับเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปอย่างนี้นะแล้วเราก็เปิดสวิตช์ไฟนะครับนี่ เดี๋ยวลุงตุ้ยปิดไฟนิดนึง เมื่อเราเสียบไฟแล้ว อย่างนี้นะครับเราก็กดเปิดเลยนี่นะครับติดแล้วนะ อันนี้ไฟ เดี๋ยวกันนะมองเห็นว่าอันนี้ไฟติดแล้วนะครับนี่ แล้วก็จะบอกว่า160เราก็เร่งเพิ่มไปเป็น180เป็น200แล้วก็220อันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับสำหรับความร้อนของอันนี้นะครับแล้วเราก็ลองดูว่ามันจะร้อนแค่ไหนเดี๋ยวเราลองมาเทส ไฟกันดูนะครับนี่ โอเคอันนี้ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำแบบนี้ให้ดูนะลุงตุ้ยจะใส่น้ำเข้าไป นี่ เอาน้ำเข้าไปแบบนี้นะ นี่เพื่อนลองดู นี่เพื่อนได้ยินเสียงไหมครับ โอเค นี่ แบบนี้นะครับ ควันขึ้นเลยนะครับนี่เรียบกริบเลยนี่ นะครับตรงแบบนี้เลยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เสียมากหรอกบางครั้งมันก็ขาดนู่นนิดขาดนี่หน่อยอย่างที่เราแกะดูเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้บางครั้งเราซ่อมได้เราก็ซ่อมนะครับยิ่งรู้หลักการแบบนี้แล้วเพื่อนๆลองไปเก็บ เครื่องหนีบผมที่เพื่อนเสียแล้วทิ้งเอากลับมาเลยนะครับถ้ามันยังซากมันยังอยู่เพื่อนลองมาทำดูแบบ ที่ลุงตุ้ยบอกอย่างนี้นะครับมันก็จะกลับมาใช้ได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ด้วยการใช้งานได้แบบไม่ต้องทิ้งให้เสียของนะครับอย่างนี้เราก็กลับมาใช้งานใหม่ได้อีกเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆวันนะครับมีความรักในครอบครัวอยู่เสมอสวัสดีครับ